ก็โอเคก็สวัสดีนะฮะ วันนี้นะครับผมจะขึ้นไปไอ้รอยัลพารากอนฮอลล์นะครับผมชั้น 5 ของสยามพารากอนนะฮะไปงาน Nippon Haku Bangkok 2022 มาครั้งแรกไง เห็นมานานแล้ว ตอนนี้กำลังขึ้นบันไดเลื่อนไม่อยากขึ้นลิฟต์นะครับผมขึ้นลิฟต์เดี๋ยวมันแบบเร็วไปหน่อย มันจะไม่มีเวลาอธิบายเอา ต้องพูดอย่างนี้เลยครับว่า งานนี้เนี่ยเป็นงานที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะ about ญี่ปุ่นนะ แม่งห้างหรือเขาวงกตวะกูถามจริงเหอะ มากี่รอบกี่รอบแม่งกูก็จำทางไม่ได้ชั้น 5มาชั้น 5นี่มาบ่อยมากเลยนะหลายๆคลิปอะถ้าไปดูอะ โอเคนะครับผมเข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยว มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ อันนี้นะฮะเข้ามาแล้วได้ของแถมมานะครับผมนี่ตัวนี้เห็นไหมไม่ได้อันนี้นี่เห็นไหมเป็นยาสีฟันผมได้มาเมื่อกี้นี้ครับผมตอนลงทะเบียนนะฮะตอนนี้ไม่ได้ตัดผมเลยก็เลยเนี่ยก็เลยต้องไว้อย่างนี้ต้องใส่หมวกอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาแล้วก็คอสเพลย์ มีกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเขานะฮะ มาคนเดียวมันก็เหงาอยากให้มีเพื่อนมาด้วยอย่างเงี้ย นะฮะใครสนใจมากับผมได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมีข้างในต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเดียวกับไอ้วัฒนธรรมกับ การเรียนอะไรพวกนี้เนาะ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างใน ขออยู่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นโซนที่ผมบอกไปจะเป็นโซนที่เกี่ยวกับการศึกษา ถ้าได้สังเกตดูเดี๋ยวเราไปโซนต่อไป อันนี้ทางออกนะเราต้องไปทางเข้านะครับผม ทำตามกฎระเบียบให้มันดีๆหน่อย นะครับ เหนื่อยนะเนี่ย แค่พูดก็เหนื่อยนะเหมือนผมกำลังออกกำลังกายอะ โอเค แม่งถ้ามีเพื่อนมาที่แจ๋วเลย โอ้มาแล้วฉันเข้ามาแล้วโซนนี้ครับผม มันจะเป็นโซนช้อปปิ้งโซนนู่นโซนนั่นโซนนี่นะดูไปเรื่อยๆข้างในเนี่ยมันจะเป็นโซน โคตรดังเลยฮะ มันจะเป็นโซนพวกไอ้ ช็อป ซะส่วนใหญ่ นี่มันจะมีไอ้โซนหนังของสหมงคลฟิล์ม เห็นข้างหลังผมไหมนั่นน่ะ สหมงคลฟิล์ม แล้วก็มีของเด็กของอะไรบ้างนะก็แล้วก็ต้องมีของมหาลัยต่างๆเป็นโซนช็อปอ่ะส่วนใหญ่ ช็อปเบิร์กช็อปอะไรพวกนั้นนะ ดูใส่เดี๋ยว ถ้าแบบ ทำแบบดำๆเหมือนในอนิเมะนี่เหมือนผมเหมือนโจรเลยนะ มาครั้งแรกโอ้โหผมเจออะไรครับผมทุกคนผมเจออะไรฮะ โอ้คาเมนไรเดอร์รีไวท์ผมเจอคาเมนไรเดอร์รีไวท์ฮะ โอ้ ฉันเจอรีไวท์ ถ่ายได้ไหมน่าจะถ่ายได้แหละ โอ้รีไวท์นี่เฮเซไรเดอร์ครับผม นี่ โอ้โอเค โอ้โห นี่แม่งโคตรสวยอะอยากถ่ายเดี๋ยว ขอให้พี่เขาถ่ายไปก่อนนะครับผม อยากถ่ายมากเลยอะ เดี๋ยวให้พี่คิมช่องลามูเนะไปถ่ายก่อนนะฮะ อยากถ่ายแต่รอไปก่อนนะฮะโอ้โหอยากได้เหลือเกิน หาตังค์กูก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายเนี่ยผมรอ อยากถ่ายอะอยากถ่ายรีไวท์อะเดี๋ยวรอไปก่อนถ่ายลูฟี่ก่อนก็ได้อะ ถ่ายลูฟี่ก่อนมาฝากให้ใครถ่ายสักคนหนึ่ง นะครับผม
新時代はこの未来だ。世界中。
อาริตาเคโนอยู่ไม่ไม่อายเขาดัง ไรดาเฮงชิน โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ความโอตาคุของฉัน อันเนี้ยผมบอกนะไรเดอร์รีไวท์อ่ะถึงมันจะ คนเขาบอกว่าดีแต่ผมเกลียดดีไซน์หายเลยแม่งสีชมพูพริ้งมาเลยฮะ พริ้งมาเลยผมเกลียดมากเลย เมื่อกี้ผมเจอยูทูบเบอร์ชื่อดังผมเจอคุณเลียวตะนะ
ด้านหลังด้านหลัง
หาอะไรกินก่อนดีกว่า ลองท้องลองท้อง หาอะไรกินลองท้องก่อนเดี๋ยว เนี่ยผมก็ นี่พยายามตามหาหลายๆอย่างเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของช็อปนะฮะโซนนี้ เราเจอมาสค์ไรเดอร์เราเจออุลตร้าแมนนะฮะแล้วเราก็เจอไอ้ เซนไตไม่มีแล้ววะเซนไตไม่มีเหรอวะ เฮ้ยอยากเห็นเซนไตเว้ย โอเคโอเค ผมเจอใครฮะ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้แล้วกันผมไม่ไหวแล้ว โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วนะฮะ ตัดภาพไป โอ้ วันนี้ผมอยู่ยาวนะวันนี้มีคาเมนไรเดอร์รีไวท์มาสค์ไรเดอร์รีไวท์นะผมอยู่เลยถ้ามีรีไวท์นี่ผมอยู่เลยฮะ โอ้ my god ผมไม่สนใจแล้ว
作るから前にそんな弱さも悩みも
上から叩きつける Rock yeah。
ผมรู้สึกว่ามาวันนี้วันเดียวไม่พอครับผมต้องมาแบบว่าหลายวัน อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเค ผมมาอีกรอบหนึ่ง วันนี้คนโคตรเยอะเลยเยอะกว่าเมื่อวานอีกนะใส่หมวกตัวเดิมใส่แมสตัวเดิมเสื้อตัวใหม่ฮะ นี่นะฮะคนโคตรเยอะกว่าเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยเทียบภาพไปดูเลย อันไหนน้อยอันไหนเยอะ ผมมาอีกแล้วครับผมมาวันที่2พรุ่งนี้ก็น่าจะมานะฮะ ถ้ามันดีอะนะเฮ้ยวันนี้มีอิจิโกะครับผมเมื่อวานไม่มีนะดูภาพได้เลยนะครับผม นี่ครับผมมีโปรโมทด้วยนะเนี่ยไปดูได้นะครับผมมาสค์ไรเดอร์ ศึกไอ้มดแดงข้ามศตวรรษนะฮะวันที่8กันยายน โอ้ผมได้มาแล้วนะครับผม เสียไป450บาทกับ วันพีซ ตัวของฮิโยริ ลูกโอเด้ง โอเค อยากเขียนนะแต่ผมไม่ได้ อยู่คณะสถาปัตย์ไงไม่ได้จบสถาปัตย์นะฮะ แต่อยากจะเขียนอะไรไม่รู้เขียนไปเลยรู้แล้วผมเขียนอะไร เดี๋ยวค่อยดูนะทุกคนนะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคเรียบร้อย โคตรเดียวโคตรเร็ว ก็คืองานไม่มีอะไรมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้ วันที่3ไปจะหมดแล้ว ก็โอเคก็สวัสดีฮะวันนี้ครับผมก็มาอีกแล้วนะฮะ วันนี้วันที่3วันสุดท้าย ส่วนผมก็จะเป็นลมเพราะว่า ยังไม่นอนเลยเช้ามาคือแบบต้องไปช่วยเรื่องของการย้ายบ้านนะฮะบ่ายมาตอนนี้บ่าย 3ก็ต้องมาที่นี่เพื่อถ่ายคลิปให้ทุกคนดู ให้จงได้ผมสัญญาไว้แล้วมาต้องมา3วันนะผมสัญญากับพวกคุณไว้แล้วผมบอกแล้ววันนี้มันคนเยอะกว่าเมื่อวานนะดูข้างนอกสิ ข้างนอกคนเยอะเลยฮะเอาน่ะ ถ้าเกิดเห็นหน้าใครก็เดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์เอานะครับผมไม่มีอะไรครับผมก็เหมือนเดิมครับผม แต่แค่คนเยอะขึ้นเฉยๆโซนก็มีโซนเกี่ยวกับการศึกษาการไอ้แบบเรียนต่ออะไรพวกนี้เนาะใครเรียนสนใจเรียนต่อเรื่อง ของไอเนี่ยก็มาที่นี่ได้นะครับ เนี่ยครับผมก็จะมีโซนต่างๆนานามากมาย นี่ตั้งแต่ถ่ายรูปหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะผมนี่จะมีเวิร์กช็อปผมพูดไปแล้วเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับผมหาคุณคนนั้นก่อนนิโตะฮะ คุณนิโตะอยู่ไหนฮะ มาบ่อยนะฮะ มาอันนี้ผมไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มมานะ ผมไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะฮะ อยู่ไม่เกินชั่วโมง วันนี้ พอสุดท้ายนี้ผมอยู่ไม่เกินชั่วโมงครับผม ไม่เกินนี้แน่นอนเฮ้ยคาเมนไรเดอร์อิจิโกมาแล้วอยากถ่ายอิจิโกว่ะ
迫る初夏地獄の軍団。
โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมตามหา คนเยอะมากเลย เดินไม่สะดวกเลย โอเค โอเค สรุปผมหานิโตะไม่เจอ ก็ไม่ต้องหาเขาแล้วนะครับผม แสดงว่าเขากลับไปแล้วนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็อย่าลืม กดสมัคร YouTube Membership ด้วยนะครับผมรวมไปถึง Donate ที่ใต้ description ด้านล่างที่ tipme.com ด้วยนะครับผม งั้นก็ see you again next video แล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกัน